คำเตือน วิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม การพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตาม นะจ๊ะ นะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะจ้าวันนี้กลับมาพบกับเฮียเป็ดช่องแตกย้าบอีกแล้วนะฮะ แกวันนี้เราอยู่กับเกม Mustang Gold นะท่านผู้ชมของค่าย Pragmatic Play นะครับผมนี่ก็เล่นอยู่กับหน้าเว็บ Luxino นะ ป่าวันนี้เฮียนี่ไปปั่นมานี่ตอนนี้กำไร 28K นะใกล้ถึงแสนก็ถอนนะ cover ไป โอเคป่าเรามาดู กฎระเบียบเกมนี้กันก่อนดีกว่านะโอเคม้าสีขาวเป็นตัวแพ้ที่สุดสีดำเป็นตัวรองลงมาคาวบอยเป็นตัวรองลงมานะและคาวบอยสาวเป็นตัวรองมาจากคาวบอยผู้ชายนะผู้ชม ตัวถูกก็จะเริ่มที่ตัว A K Q J นะครับผมแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ Mustang Gold เป็น Y นะครับผมนะแล้วก็ตรงนี้จะเป็น scatter นะครับใช้ 3 ตัวขึ้นไปนะ เข้า free game โอเคแล้วจะมีตัว collect นะผมที่เป็นตัวเก็บเหรียญนะท่านผู้ชมเกมนี้มันจะมีไอ้ มันเหรียญที่เป็นเงินอะร่วงลงมานะ โอเคแล้วก็มีในโหมดของ โบนัสเกมแบบ แจ็คพอตด้วย ไปลุ้นเกือกม้ากันว่าถ้าได้สูงสุดก็ไปที่คูณพันนะท่านผู้ชม มาไปเล่นเลยดีกว่ามันไม่มีทุน 28,000 ว่ะเราจะเล่นเท่าไหร่ดี เล่น bet ที่130แล้วกัน131 <coughs> สเลติดคอเฮียไปละ โอ้โผล่มาก็เก็บไปก่อนเลยครับผม 8,500 Sensational โอ้โหโผล่มาไม่พูดพร่ำทำเพลงแม่งแจกกูไปก่อนแล้วนะฮะก็ขอเล่น ปรับ bet กันไปที่200แม่งเลยแล้วกันนะจังหวะนี้นะก็จัดไปที่100หมุนไปเลยนะท่านผู้ชม ขอ100รอบดูนะเปิดมาก็ sensational กันไปเรียบร้อยนะเปิดมาก็บึ้มเสียหน้าเฮียไปเฉยเลยนะเอาซะหน้าไหมเลยเมื่อกี้ รอบนี้2,200เกมนี้เน้นก็ตัวเกือบม้าสัก6อันนะท่านผู้ชม จะเข้าแจ็คพอตเนาะ ส่วนถ้า collect มากับช่วงที่เกือกม้ามาเยอะๆนะบอกเลยว่าโอ้กำไรปึ้งเปียงปังแน่นอนท่านผู้ชม ก็เรามีทุนเยอะเราวันนี้ก็ขอเล่นเยอะหน่อยท่านผู้ชมเล่นแบบไม่จำกัดงบนะเล่นงบนี่ไปเลยนะมีแค่ไหนเล่นแค่นั้นนะ ดูกันว่าวันนี้จะเจ๊งหรือเปล่านะ ก็ bet 200กันไปเลยนะท่านผู้ชม เอากะเอารวยเลยฮะ กะเอาแบบบึ้มไปเลยนะฮะนี่ก็จัดไปหนึ่งบึ้มดิจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยกี่พันกี่พันกี่พันครับกี่พัน 5,200 nice ครับผม ก็ไหลกันไปต่อเลยนะผมนะ เกมนี้ก็เป็นหนึ่งเกมที่เฮียไม่ค่อยได้มาเล่นเท่าไหร่นะนานๆมาเล่นทีนะท่านผู้ชม เอาระดอกนี้ 4,500 ไอ้ 5,400 นะครับผมโอ้โห nice อีกแล้วนะครับ จัดไป 1,000 รอบเลยว่ะท่านผู้ชมนะโอ้โหไหนๆมาเล่นทั้งทีเอานะอุ้ยเมื่อกี้เกือบมาเยอะแต่ไม่มี collect โอ้โหน่าเสียดายนะ ไม่มีตัวเก็บเหรียญเอาละเข้า free game แล้วท่านผู้ชมมา มันเข้า free game แล้วไป8หมุน โอ้โหถ้า ดูเลย เข้า free game มาจะขนาดไหนวะ เอาล่ะจะบอกนะแตกในแตกก็แตกในแตกหรือเปล่าจังหวะนี้แตกในแตกแล้วบึ้มในบึ้มหรือเปล่านะไม่บึ้มนะครับผมนะได้แค่2นะ ยังไม่จ่ายเลยนะตอนนี้ เข้ามามันยังไม่จ่ายเฮียเป็ดเลยนะ โอเคครับผมจัดไปครับผม 5,600ก็รางวัล nice เลยครับผมนะก็บึ้มไปหนึ่งบึ้มนะบึ้มเล็กๆไปก่อนนะฮะ จัดบึ้มใหญ่ๆให้เฮียหน่อยดิอีก2หมุนเนี่ย โอเคมาสแตงโกได้วายไปนะ 5,900 แล้วครับผมโลรางวัลเมื่อกี้ โอ้โห collect ไม่โผล่ ไม้สุดท้ายแล้วไม้สุดท้ายแล้วไม้สุดท้ายแล้วโอเคผมได้ 5,900 มาปั่นกันไปต่อเลยนะก็ไป200นะครับผมโอ้โหเมื่อกี้มาอย่างเยอะนะ collect ไม่ลงนะ ดูว่าเราจะแตกเท่าไหร่ท่านผู้ชมนะแตกหนักก็ เลิกนะฮะ แต่ผมมามัน sensational ไปแล้วมันก็ไม่รู้มันจะ จ่ายอยู่หรือเปล่ามันก็ยังจ่ายอยู่หน่อยๆแล้วท่านผู้ชมนะ 4,200 ครับรางวัล nice ครับผมนะขอ sensational อีกรอบหนึ่งแล้วไปเลยนะฮะ โอเคดอกนี้ 2,000 นะ อ๋อ เรื่องครับ 1,400 ครับผม นี่อยากรู้ในนี่มากเลยรางวัล grand ขอให้โบนัสมันลงอ่ะให้ feature jackpot ลงเถอะ ก็เล่นมา feature jackpot ยังไม่เคยได้โหดเลยนะท่านผู้ชมนะเคยจับได้ก็แค่ major นะไม่ใช่ได้ minor ได้อย่างน้อยเลย แต่ช่วงนั้นเล่นจำกัดงบนะผมวันนี้ก็ขอเล่นแบบว่า เอางบมาเททิ้งทุ่มทิ้งกันบ้างนี่อยากจะรู้ว่า มันจะโหดขนาดไหนนะ ก็นานๆเฮียจะทำคลิปแบบว่าแตกโหดไอ้คลิปแบบว่าเล่นงบเยอะๆสักทีหนึ่ง นะก็ไม่ได้จะเล่นบ่อยๆนะเล่นบ่อยๆก็เจ๊งนะฮะ นานๆมาเล่นสักที นานๆทำคลิปแบบนี้สักทีหนึ่งนะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะหาว่าเฮียไม่มีโปรหรือเปล่าไม่มีฮะ คุณกดด้นสดเลยเนี่ย แล้วบอกว่าเฮียถอนให้ดูหน่อย จะถอนตอนไหนมันก็เรื่องของเฮีย ดอกนี้แตกกี่หมื่นครับจังหวะนี้ เราก็ลุ้นกันต่อไปเลยท่านผู้ชมนะเราปล่อยมันไหลเรื่อยๆนะ แต่ถ้าเหลือประมาณ 20,000 ก็จะหยุดนะเฮียจะหยุดที่ 20,000 นะท่านผู้ชมถ้ามันเหลือ 20,000 แต่ถ้ามันได้กำไรไปถึงแบบโอ้โห 50,000 นี่ก็ โอเคนะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เอาแล้วเอาแล้วระหว่างนี้เกลือแล้วระหว่างนี้เกลือแล้ว มันเกลือแล้วมันไม่บึ้มแล้วมันไม่บึ้มแล้วมันกินแล้วมันกินโอ้โหกินแบบย่อยยับ โอ้ย กินแบบอัปรีเลยครับจังหวะนี้นะฮะโอ้ปวดกระบาลเลยเวน กินขนาดนี้ หลังๆเริ่มจ่ายเบาแล้วด้วย หลังๆเริ่มจ่ายเบานะ โอ้ท่านผู้ชมดูมันกินดิ เซนเซชั่นแนลดอกแรกมาดอกเดียวแล้วที่เหลือนี่แบบว่า กลาวๆเลยนะฮะ 5,000ไป ขอให้ขึ้นถึงก็ 45,000 ก็พอละอ่ะ 45,000 ก็จะไปละฮะ จัดมาหน่อยได้จัด 45,000 มาโชว์สักทีดิ เอ้า เฉย 7,600 โอ้โหรางวัลเมกามาเฉยเลย เอา 45,000 ใกล้ความฝันแล้วท่านผู้ชมใกล้ความฝันว่ะ ฝันเกือบเป็นจริง 45,000 จะไปถึงหรือเปล่าท่านผู้ชม ตั้งเป้าไว้ 45,000 นะ 45K 45K แล้วไปเลย แต่ถ้าเหลือแค่ 20,000 โอ้โหบอกเลยว่าโอ้โหอย่างกาว บอกเลยว่าปวดหัว อ่ะ 7,600 ครับผมก็จัดรางวัลเมกาไปอีกแล้วเอ้ากะให้กูหยุดเล่นเลยว่างั้นเถอะ กะให้กูหยุดเล่นเลย อ่ะเหลือ 44,000 ก็ได้เอา แม่ โอเคท่านผู้ชมก็ตามเป้าเรียบร้อยนะ 40,000 มันก็ให้อย่างไวเลยเหมือนมึงไล่กูอะฮะ เหมือนมันไล่เฮียแบบเฮียไปเถอะได้เยอะแล้ว ขอทีนึง ขอทีขอเลขหน่อยขอเลขแต่อุ้ย ไม่ได้เข้าแจ็คพอตอะ ไม่ได้เข้าแจ็คพอตก็เข้าเลยนะฮะผมนะก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ได้กำไรมานิดๆหน่อยๆเองท่านผู้ชมก็ไม่เยอะหรอกจริงสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียเป็ดด้วยนะครับผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะ อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปนะครับผมนะ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
Make it clap.